รีวิวผลลัพธ์จากการใช้ Biotherm Life Plankton Sensitive Emulsion ตัวนี้ดีจริงสมคำร่ำลือหรือเปล่าน้องโก้จะมาแชร์ให้ฟังในคลิปนี้ครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับมาพบกับน้องโก้นะครับที่ Channel Hugo Bearrry กันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้จะมารีวิวไอเทมเด็ดสกินแคร์ตัวโปรดนะครับที่น้องโก้ขาดไม่ได้เลยในช่วงนี้ นั่นก็คือเจ้าตัว Biotherm Life Plankton Sensitive Emulsion ตัวนี้นั่นเองครับหลายคนนะครับจะต้องรู้จักเจ้าตัว Biotherm Life Plankton กันเป็นอย่างดีนะครับเจ้าไอเทมนี้เป็นอีกไอเทมหนึ่งที่น่าสนใจมากๆใน Biotherm Life Plankton นะครับก็คือเจ้าตัว Sensitive Emulsion นี่แหละนะครับน้องโก้จะมารีวิวว่าเจ้าตัวนี้นะครับเขามีคุณสมบัติอะไรบ้าง แล้วก็ผลลัพธ์จากการใช้เป็นเวลา 1 เดือนเลยทีเดียว เจ้าตัวนี้ทำให้ผิวน้องโก้รู้สึกอย่างไรบ้าง เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง จะมาแชร์ให้ฟังทั้งหมดในคลิปนี้เลยครับแต่ก่อนจะไปชมนั้นก็ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองครับถ้าใครกดเรียบร้อยแล้วนะครับติดตามชมกันได้ในคลิปนี้เลยครับก่อนแรกนะครับเรามาทำความรู้จักกับเจ้าไอเทมนี้กันก่อนดีกว่านะครับสำหรับเจ้าไอเทมนี้นะครับเขาเป็นไอเทมที่อยู่ในไลน์ของเจ้าตัว Biotherm Life Plankton นะครับแล้วเขาก็มีชื่อว่า Biotherm Life Plankton Sensitive Emulsion นั่นเองนะครับซึ่งคุณสมบัตินะครับของเจ้า Biotherm Life Plankton Sensitive Emulsion ตัวนี้นะครับเขาก็บอกว่าเป็น Emulsion เนื้อบางเบาที่สามารถซึมลงสู่ผิวได้อย่างรวดเร็ว โดยคุณสมบัติของเขานะครับช่วยในเรื่องของการปลอบประโลมผิว ลดอาการระคายเคืองที่เกิดขึ้นกับผิว และสามารถช่วยลดรอยแดงเนี่ยภายใน 1 นาทีเลยทีเดียวนะครับด้วยคุณสมบัติที่ดีแบบนี้นะครับเขาก็มีส่วนผสมที่ดีมากๆ อย่างเจ้าตัว Life Plankton ที่เข้มข้นถึง 5% เลยทีเดียวนะครับเจ้าตัว Life Plankton นี่แหละนะครับเขามีคุณสมบัติช่วยในเรื่องของการเสริมปราการชั้นผิว ให้ผิวมีความแข็งแรงมากขึ้น ดูชุ่มชื้น ดูเรียบเนียน แล้วก็ดูสุขภาพดีมากขึ้นนั่นเองครับและสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับในสูตร Sensitive Emulsion ตัวนี้นะครับเจ้าตัวนี้เขาปราศจากทั้งพาราเบน น้ำหอม แอลกอฮอล์แล้วก็จะเป็นน้ำมันแร่อีกด้วยนะครับทำให้คุณผู้ชมนะครับที่ผิวแพ้ง่าย ผิวระคายเคืองง่าย ผิวบอบบางสามารถใช้ได้อย่างแน่นอนครับคุณผู้ชมครับต่อมานะครับเรามาดูกันที่เนื้อ Emulsion กันดีกว่านะครับว่าเนื้อของเขาจะเป็นอย่างไรนะครับน้องก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้นะครับทำเนื้อออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับเป็นเนื้อ Emulsion ที่สีขาวๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมแล้วก็ค่อนข้างที่จะเข้มข้น แต่เวลาเกลี่ยนะครับสามารถเกลี่ยได้ง่าย แล้วก็ให้ผิวนะครับรู้สึกว่ามันชุ่มชื้นได้อย่างดีมากๆเลยทีเดียวนะครับแต่เจ้าตัวนี้นะครับมันซึมได้ค่อนข้างเร็วนะครับแต่น้องโก้อยากจะบอกว่าหลังจากที่มันซึมไปแล้วครับคุณผู้ชม มันอาจจะมีทิ้งความหนึบๆไว้บนผิวสักเล็กน้อยนะครับแต่ก็ไม่ได้กังวลแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้รู้สึกว่ามันสามารถเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวได้แบบดีจริงๆครับต่อมานะครับเรามาพูดกันถึงเรื่องผลลัพธ์จากการใช้เป็นเวลา 1 เดือนนะครับสำหรับเจ้าตัว Biotherm Life Plankton Sensitive Emulsion ตัวนี้นั่นเองครับสำหรับตัวน้องโก้นะครับน้องโก้ต้องบอกว่าเจ้าตัวเนี้ยนะครับตอนแรกคิดว่ามันไม่จำเป็นสำหรับคนที่ผิวมันแบบน้องโก้คือ มันไม่ได้แพ้อะไรง่ายๆนะครับ แล้วก็เป็นคนที่มีผิวมันมีความชุ่มชื้นมากๆอยู่แล้ว แต่พอได้ใช้นะครับน้องโก้รู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงความคิดอะไรหลาย ๆ อย่างของน้องโก้เหมือนกันนะครับ อย่างแรกคือเจ้าตัวนี้นะครับมันตอบโจทย์มากๆ ในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้น เติมน้ำให้กับผิวนะครับน้องโก้รู้สึกว่ามันเป็น emulsion ที่สามารถเติมความชุ่มชื้นได้ดีที่สุดตั้งแต่ที่น้องโก้เคยใช้มาเลยจริง ๆ นะครับ เจ้าตัวนี้ทำให้ผิวของเรานะครับดูชุ่มชื้น ดูอิ่มน้ำแล้วก็ดูอิ่มฟูได้จริง ๆ ครับ แต่นอกเหนือในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้นได้อย่างดีมากๆแล้วนะครับคุณสมบัติที่น่าสนใจของเจ้าตัวนี้ก็คือช่วยลดอาการระคายเคือง แล้วก็ช่วยปลอบประโลมผิวนั่นเองนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับตั้งแต่ที่น้องโก้ได้มาใช้นะครับน้องโก้รู้สึกว่าการลอง skincare ต่างๆของน้องโก้นะครับการแพ้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันน้อยลงแบบแทบจะไม่เจอนะครับหรือว่าบางทีที่มันบังเอิญไปเจอจริง ๆ แล้วรู้สึกว่ามันมีอาการแดงๆเกิดขึ้นนะครับน้องโก้ได้เอาเจ้าตัวนี้ลองทาดูแล้วนะครับรู้สึกว่ามันสามารถช่วยลดอาการระคายเคือง แล้วก็ช่วยปลอบประโลมผิวอาการแดงเนี่ยมันลดลงได้อย่างรวดเร็วจริงๆนะครับน้องโก้รู้สึกว่าทำไมมันสามารถช่วยลดรอยแดงได้เร็วมากๆขนาดนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันทำให้ผิวของเราเนี่ยดูแข็งแรงมากขึ้นจริง ๆ ไม่แพ้ต่ออะไรง่าย ๆ ได้ดีจริงๆนะครับสำหรับตัวน้องโก้เองนะครับน้องโก้รู้สึกว่าเจ้าไอเทมเนี้ยนะครับกลายเป็นไอเทมที่น้องโก้ใช้แล้วรู้สึกว่ารักมากๆ ขาดไม่ได้เลยจริงๆนะครับมันสามารถช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวดูชุ่มชื้น ดูอิ่มน้ำดูอิ่มฟูได้จริง และสามารถสร้างปราการชั้นผิวนะครับให้ผิวของเราเนี่ยดูแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็ไม่แพ้ต่อการระคายเคืองต่างๆ ได้ดีมากขึ้นนั่นเองครับ ต่อมาสำหรับวิธีการใช้เจ้าตัว Biotherm Life Plankton Sensitive Emulsion ตัวนี้น้องโก้ใช้อย่างไรบ้างนะครับน้องโก้ขอแนะนำก่อนนะครับสำหรับใครที่มีเจ้าตัว Biotherm Life Plankton Essence ที่เป็นน้ำตบตัวนั้นอยู่แล้วเนี่ยสามารถใช้เจ้าตัวนั้นได้เลยนะครับแล้วก็ตามด้วยเจ้าตัว Emulsion ตัวนี้ต่อนั่นเองครับแต่อย่างตัวน้องโก้เองเนี่ยนะครับไม่ได้มีเจ้าตัว Biotherm Life Plankton Essence ที่เป็นน้ำตบตัวนั้นนะครับน้องโก้ก็จะใช้เจ้าตัว Essence นะครับหรือว่าเซรั่มก่อนนะครับให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ค่อยตามด้วยเจ้าตัว Emulsion ตัวนี้นะครับแล้วตอนเช้าก็อย่าลืมทากันแดดร่วมด้วยนะครับและสิ่งที่น้องโก้อยากจะแนะนำอยู่เสมอนะครับก็คือใช้ต่อเนื่องใช้สม่ำเสมอเพื่อให้เห็นผลลัพธ์ได้อย่างดีมากขึ้นนั่นเองครับและนี่นะครับน้องโก้ก็มารีวิวให้ฟังนะครับสำหรับผลลัพธ์จากการใช้เจ้าตัว Biotherm Life Plankton Sensitive Emulsion ตัวนี้นั่นเองครับสำหรับตัวน้องโก้นะครับน้องโก้รู้สึกว่าเจ้าไอเทมนี้กลายเป็นไอเทมที่น้องโก้รักมากๆ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยจริงๆนะครับจะตอบโจทย์มากๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่รู้สึกว่าผิวขาดน้ำผิวขาดความชุ่มชื้น แล้วก็มีอาการแห้ง มีอาการระคายเคืองง่ายนะครับน้องโก้อยากแนะนำว่าให้ลองเจ้าตัวนี้เลยนะครับมันเลิศมากจริงๆสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถไปเจอกันได้ที่ช็อปของ biotherm นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้หวังว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วก็น่าจะได้รับประโยชน์กันนะครับก่อนจะไปก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้น้องโก้ด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้น้องโก้ไปแล้วแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย